เส้นทางสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของไทย ตอนที่สอง เจรจา พาตะลุยอาเซียน เส้นทางสู่จุดหมายของผมไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะมีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่คอยให้โอกาส ปกป้อง และรักษาผลประโยชน์ทางการค้า ถ้ามีเจรจาอยู่ด้วยก็คงดีสินะ
เรียกหาเราเหรอเสรี
เจรจา คุณได้ยินผมเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เสรี เรารู้ว่าคุณมีความตั้งใจจริง และเราก็พร้อมที่จะช่วยคุณอยู่เสมอเลย
ดีจังครับ ผมกำลังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอาเซียน และก็รายละเอียดต่างๆ ผมจึงอยากรู้ความเป็นมาของอาเซียน จะได้เริ่มต้นอย่างเข้าใจจริงๆนะครับ เจรจา
ถ้าอย่างนั้นตามเรามาเลย พร้อมหรือยังเสรีที่จะเดินเข้าสู่โดมแห่งปัญญา
พร้อมครับ รูปเหล่านี้คือใครครับ
พวกเขาคือบรรดานักธุรกิจที่ได้รับความรู้จากโดมแห่งปัญญาจนประสบความสำเร็จ
สักวันหนึ่งผมจะมีรูปอยู่ใน Hall of Fame แห่งนี้
เจรจา ทูตแห่งการค้าเสรี ขอพาแขกของเนโกแลนด์เข้าพบท่านอาวุโสประจำเมือง
เข้ามาได้
นี่เพื่อนเจรจา ชื่อเสรี เขาอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำการค้าในอาเซียน และจะมาขอคำแนะนำจากท่าน เสรี นี่คือท่านอาวุโสประจำเมืองเนโกแลนด์
สวัสดีครับท่านผู้อาวุโส
ขอต้อนรับสู่เนโกแลนด์เสรีไหนตอบเราสิว่าเพราะอะไรเราจึงอนุญาตให้คุณเข้ามาในโดมแห่งปัญญานี้
เอ่อ เพราะผมรักษาสัญญากับพ่อว่าจะสร้างธุรกิจของครอบครัวให้ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองครับ
ตอบได้ดีเสรีนั่นแปลว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเข้าไปพบกับศาสตร์แห่งการค้าเสรีที่เป็นธรรมแต่จงตระหนักไว้ว่าความรู้ที่ครบถ้วนเท่านั้นจะนำคุณกลับออกมาจากโดมแห่งปัญญา
ครับท่าน
เจรจาทูตแห่งการค้าเสรีจงพาเสรีเข้าไปสู่ประตูแห่งปัญญา
เจรจาจะทำหน้าที่อย่างดี ท่านผู้อาวุโส นี่คือประตูแรก ชื่อว่าประตูรู้จักกับอาเซียน ก่อนอื่นเราขอแนะนำวิธีใช้เครื่อง simulator นี้นะ เครื่องนี้ใช้เสียงร่วมกับภาพ เมื่อเราอธิบายถึงประเด็นอะไร ภาพสามมิติก็จะเปลี่ยนตามไป
ครับ เจรจา เอ่อ ผมอยากรู้ความเป็นมาของอาเซียนก่อนนะครับ
นี่คือสัญลักษณ์ของอาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสิบรวง มัดรวมเป็นหนึ่งรวง แสดงถึงความสามัคคี อาเซียนก็เหมือนเพื่อนบ้านสิบหลังที่ร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สุขของทุกคน คำว่าอาเซียนเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษว่าอาเซียน มีชื่อเต็มๆว่า Association of Southeast Asian Nations คือการที่ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์กรขึ้น มีชื่อไทยอย่างเป็นทางการว่า สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียนถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ถึงปีนี้ก็มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วล่ะ ในตอนแรกเลยเนี่ย อาเซียนมีสมาชิกด้วยกันเพียง ห้า ประเทศ ได้แก่ ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ประเทศบรูไนก็เป็นประเทศที่ หก ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิก ต่อมามีสมาชิกอีก สี่ ประเทศ ได้แก่ เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา ทยอยเข้าเป็นสมาชิกในภายหลัง เอาล่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละประเทศเป็นยังไงกันบ้าง หนึ่ง อินโดนีเซีย เมืองหลวงชื่อจาการ์ตา อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีขนาดและจำนวนประชากรมากที่สุดในกลุ่มอาเซียน สอง มาเลเซีย เมืองหลวงคือกรุงกัวลาลัมเปอร์ เป็นประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ของไทย และมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ประเทศที่สาม ฟิลิปปินส์ เป็นหมู่เกาะที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากประเทศตะวันตก ต่อไปเป็นประเทศสิงคโปร์ ชื่อเต็มคือสาธารณรัฐสิงคโปร์ จุดเด่นคือมีรายได้ประชาชาติต่อหัวสูงสุด และนี่ก็คือประเทศไทย หรือราชอาณาจักรไทย มีเมืองหลวงคือ
กรุงเทพมหานคร
ภูมิศาสตร์ของไทยนั้นตั้งอยู่ตรงกลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้สามารถติดต่อเพื่อนบ้านได้สะดวก หก ประเทศบรูไน ชื่อเต็มคือ เนการาบรูไนดารุซาลาม เมืองหลวงคือ บันดาเสรีเบกาวัน เป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุด แต่มีแหล่งวัตถุดิบด้านพลังงานที่สำคัญ แล้วเสรีจำได้ไหมว่าอีกสี่ประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียนใหม่มีประเทศอะไรบ้าง
ก็มีประเทศเวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา
เก่งมากเลยเสรี งั้นไปดูประเทศที่เจ็ดกัน สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เมืองหลวงคือกรุงฮานอย เป็นประเทศสมาชิกใหม่ที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูง แปด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมืองหลวงคือ นครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศลาวเป็นเพื่อนบ้านที่มีความใกล้เคียงทางด้านภาษาและวัฒนธรรมกับไทย ประเทศที่ เก้า คือพม่า เมืองหลวงคือ เมืองเนปิดอร์ เป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้ พลังงาน และแร่ธาตุ ประเทศสุดท้ายคือ กัมพูชา มีเมืองหลวงคือ กรุงพนมเปญ มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญ
โอ้โห ครบทั้งสิบประเทศแล้ว ขอบคุณมากครับ เออ แล้วเจรจาจะพาเสรีไปไหนต่อล่ะ
อยากรู้ใช่ไหมงั้นตามมาเลย